สวัสดีครับ พบกับปันปัน Channel นะครับ วันนี้เรามาขุดเหรียญกันด้วยฮาร์ดดิสก์นะครับผม เพราะว่าตัวการ์ดจอเราทำสำเร็จกันไปเรียบร้อยแล้วผมได้โอนเงินออกมาใช้เรียบร้อย ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของเป็นตัวฮาร์ดดิสก์นะครับผม ตอนนี้ผมขุดเหรียญเอ่อเหรียญ Chia นะครับผม โดยการใช้ฮาร์ดดิสก์ในการขุดนะ แล้วตอนนี้ผมก็ได้เงินแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้คือผมไม่ได้เป็นโซโล่นะ ผมขุดแบบเป็น pool นะครับ เดี๋ยวได้กี่บาทแล้วไปดูกันครับผม แต่ว่าเป็น pool นี่ต้องบอกก่อนนะครับผม ผมเคยตอนนั้นผมเพิ่งสร้างสร้างพอร์ตได้นะครับ ในการพอร์ตนั้นก็คือ ผมทำได้พอร์ตเดียวแล้วผมลง pool เลย แล้วก็ผมก็ใช้เวลา หนึ่งวัน สองวันในการทำพอร์ตขึ้นมาเป็น ห้า พอร์ต แล้วก็ผมก็ไปเอ๊ะทำไมรายได้ไม่เข้าเลย ทั้งๆที่ผมลง pool เรียบร้อยแล้ว มันน่าจะมีรายได้สิ ถ้าพี่เขาอ่าเขาบอกว่าหนึ่งเทราไบต์ได้หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท แสดงว่าผมอ่าหนึ่งเทราไบต์นี่จุได้ประมาณ เก้า พอร์ตนะครับ ผมตอนนั้นผมทำได้ประมาณ ห้า พอร์ตละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อวันนี่ผมก็น่าจะได้สัก ห้าสิบหกสิบ บาทแล้ว ผมก็เลยสงสัยว่าผมทำผิดอะไร ผมก็เลยหาคำตอบ ผมก็เลยลองไปถามพี่ในกลุ่มนักขุดนะครับผมก็เลยเขาบอกว่าต้องใช้สอง สองเทราไบต์นะครับในการลง hpool อู้สองเทราไบต์ก็ประมาณ สิบหก กว่าพอร์ต แต่เขาบอกว่าให้ สิบหก สิบเจ็ด พอร์ตเนาะสิบแปด ประมาณนั้น แต่เขาแนะนำให้ผมใช้ ยี่สิบสอง พอร์ตนะครับ ผมก็เลยยกเลิกออกมาจาก hpool ผมก็เลยมาสร้างพอร์ตไปเรื่อยๆ แล้วก็โซโล่ไป ผมโซโล่ไปได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ อาทิตย์กว่าๆ แล้วก็สร้างมาได้ทั้งหมด ยี่สิบสาม พอร์ตนะครับผม แต่ก็ไม่ได้เหรียญเลย แต่บางคนพอร์ตได้แค่ ห้า พอร์ตนะครับ ในการขุดโซโล่เนาะ โซโล่ ห้า พอร์ตเขาก็ได้ สอง เหรียญแล้ว บางคนก็ สิบหก พอร์ตที่ผมดูต่ำๆนะ อ่า แล้วก็ สามสิบหก พอร์ต บางคนมี ห้าร้อย กว่าพอร์ต ยังไม่ได้เลยครับ บางคน ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบ สองร้อย พอร์ตก็ยังไม่ได้ อ่า อันนี้ก็คือเหมือนเหมือนลุ้นหวยอะ ขึ้นอยู่ใครจะได้ด้วยนะครับ อืม ผมก็เลยแบบไม่ไหวละ วันนี้ผมก็เลยสร้างได้ทั้งหมด ยี่สิบสาม พอร์ต ผมก็เลย ไม่รอละ ผมก็เลยเอาลงลง pool กลับมาลง pool อีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่าผมลงตอนประมาณ สิบหกโมง เอ่อ สิบหกโมงอะ <laughs> สี่โมง สิบหกนาฬิกา สี่โมงประมาณ สี่โมงยี่สิบเก้านาทีนะครับผม ปรากฏว่าผมไปรับแฟนกลับมาเนี่ย อ่า สี่โมง สี่โมงสี่สิบ สี่โมงสี่สิบกว่าๆเกือบห้า ห้าสิบ ปรากฏว่ามีเงินเข้าครับ ไปดูกัน ครับ และนี่นะครับ ผมกำลังสร้างพอร์ตที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ไหมยี่สิบสี่ เนาะ อ่า เดี๋ยวยุบพักพักจอลงไปก่อน อ่า โอเค อันนี้จะเป็นตัวโปรแกรมขุดนะครับผม ตัวโปรแกรมขุดนี่ก็คือเห็นแล้วครับเห็น
เห็นพัดลมตัวใหญ่ไหม
กลับมาต่อนะครับ พอดีเมื่อกี้แม่มาเรียกนะครับผมพอดีว่าพัดลมมันช็อตนะครับ อ่าโอเค อ่ะ ผมพูดถึงไหนเนี่ย ผมเลยลืมเลยครับต้องขออภัย อ่าตอนตอนที่มันมันยังไม่ถึงสองเทราไบต์นะครับผม ผมขุดก็ได้เท่านี้แหละ ศูนย์จุดนี่แหละที่ผมเห็นเนี่ยนะ แต่มันไม่ได้เกิดรายได้อะไรเลยนะครับ เหมือนขุดฟรีขุดลมไปให้ของ hpool เขาอะแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าขุดฟรีหรือเปล่า แต่ผมไม่ได้เกิดรายได้อะไรเลยนะครับ ผมผมขุดกับ hpool มาประมาณห้าวันนะครับ ที่ตอนสร้างพอร์ต จนผมอืมไปเจอพี่ในกลุ่มเขาบอกนะครับ ว่าเป็นต้องใช้สองเทราไบต์นะ ถึงจะได้รายได้จาก hpool มันเป็นขั้นต่ำของ hpool นะครับ ย้ำนะครับ มันเป็นขั้นต่ำนะครับผม อืม แต่ผมไม่ไม่รู้ว่ามันจริงหรือไม่จริงนะ แต่ผมพิสูจน์มาแล้วอ่ะ ได้ผลครับ ต้องใช้สองเทราไบต์นะครับ ผมมีทั้งหมด ยี่สิบสอง พอร์ตนะครับ แล้วก็ตรงนี้แยกกันนะครับ ผมไปทำไว้ในไดซีผมวางผิด อ่ะ ก็เลยผมก็ต้องเอามาที่ผมไม่ได้ย้ายมาเข้ามาใน ยี่สิบสอง นะครับ อืม สรุปของผมมี ยี่สิบสาม นะครับ รวมกันแล้วได้สองเทราไบต์นะครับสองเทราไบต์จุดหนึ่งแปดนะครับผม แล้วตรงนี้โปรแกรมของเขาก็กำลังขุดไปเรื่อยๆนะครับ อ่า เสร็จแล้วเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของ hpool ครับ อ่า โอเค อ๋อกล้อง โอเค นี่ครับ นี่เห็นไหมมาแล้ว ศูนย์จุดศูนย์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 สอง นิดเดียวครับ แต่ว่ามันมันเพิ่งอุ้ยมาอีกหนึ่งแล้วครับ เห็นไหม refresh ให้เห็นต่อหน้าต่อตาเลย เข้ามาเรื่อยๆเลยครับ นี่ได้เพิ่มอีกแล้วครับ เข้ามาตอน ยี่สิบสี่ นะครับไอ้ยี่สิบเจ็ด สิบหกจุดยี่สิบเจ็ด ตอนนี้เข้ามาอีกแล้วคือ สิบหกจุดห้าสิบหก นะครับผม อุ้ยแสงมันสะท้อน กล้องมันไม่ค่อยจับ โอเค เห็นไหม ผมถนัดแบบนี้นะครับ ผมต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับผม ผมไม่ถนัดที่จะใช้คอมพิวเตอร์อัดให้ดูเนาะ ผมถนัดใช้เป็นกล้องมือถือครับ อืม อาจจะสายไปสายมาสักหน่อย อ่า โอเค ครับ เมื่อกี้ลืมกดถ่ายวิดีโอนะครับ ผมอธิบายไปซะยาวไม่ได้ดูกล้องเลย ก็คือ อ่า เรา refresh แล้ว เราได้เหรียญมาเพิ่มอีก นี่เวลานะครับ สิบหกยี่สิบเจ็ด แล้วก็ได้มาตอน สิบหกห้าสิบหก นะครับผม อ่ะ แล้วผมก็ใช้เครื่องคิดเลขรวมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่หนึ่งหนึ่งห้า เมื่อกี้ผมทำไปแล้วแต่ผมลืมกดอัดนะครับ แล้วก็ เหรียญ Chia นะครับผม Chia Network นะครับ ดูในเว็บไซต์เนาะ ตอนนี้มันอยู่มูลค่าของมันอยู่ที่หนึ่งเหรียญเท่ากับ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะครับผม ต่อบาทนะครับผม อ่ะ ขยับเรื่อยๆ เห็นไหมมันขยับเรื่อยๆนะ อ่า แล้วผมก็คำนวณไว้เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้แปลงเป็นเงินไทยนะครับผม อยู่ที่หนึ่งบาทนะครับ ตอนนี้ที่ผมขุดได้ ผมเพิ่งขุดได้บาทเดียวเองครับ เอ่อผ่านไปแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตอนตัดไปที่ตอนเช้าอีกทีหนึ่งว่าเราจะได้รายได้เท่าไหร่นะครับผม ก่อนที่เราจะเริ่มเอ่อไม่ใช่ ก่อนที่จะเช้านะครับผมก่อนจะไปอีกวันหนึ่งก็ ต้องอธิบายก่อนว่าลง hpool ต้องใช้ทั้งหมดสองเทราไบต์นะครับผม หรือคร่าวๆที่ผมใช้ตอนนี้ก็คือ ยี่สิบสอง พอร์ตครับ อ่า ค่อยเอามาลง hpool ในระหว่างที่เพื่อนๆที่ยังพอร์ตไม่ถึงนะครับผม หรือว่าเพิ่งเริ่มให้เพื่อนๆก็ขุดโซโล่ไปก่อนนะครับ เผื่อฟลุก บางคน หก เจ็ด หก เจ็ด พอร์ตยังได้เลยครับ สองเหรียญ สองเหรียญเพื่อนๆจะได้เงินมาประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับผม เพราะราคาเหรียญตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่น กว่าเนาะ สองหมื่นสี่พัน นะครับ ครับ แล้ววันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับผม ตอนเวลาประมาณ ห้าโมงแล้วนะครับ เพราะเมื่อวานเราเริ่ม ขุด NiceHash ตอน ห้าโมงนะครับผม นะครับ ห้าโมงนะครับ ขออภัยครับ อ่า ผมได้เหรียญมาแล้วนะครับผม ตอนนี้ที่มันเข้ามาในกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดสองสองเจ็ดหก นะครับ แล้วก็ที่กำลังเตรียมจะเข้ามาในกระเป๋านี้อีก ศูนย์จุดศูนย์สามสอง ห้าสี่ศูนย์ นะครับ มันจะเข้าประมาณตอน สี่โมงเช้า สี่โมงครึ่งของทุกวันนะครับผม นี่ที่เข้ามานะครับ เห็นไหม ยอดยังเข้ามายอดเดียวนะครับผม เดี๋ยวนะ มันไม่จับโฟกัส นี่เห็นไหมครับ อ่า miner income นะครับผม ศูนย์จุด อ่า ศูนย์ศูนย์แปดสองสองเจ็ดหก นะครับผม อ่ะ นี่เข้ามาตอน สี่โมงสามสิบ นะครับ ของทุกวันเนาะ อ่า แล้วก็อันนี้ก็คือเข้ามาแล้ว แล้วก็ ตรงนี้เตรียมเข้ามานะครับ อ่า เดี๋ยวผมสรุปให้เลยนะกัน อันนี้คืออาจจะคลาดเคลื่อนไปบ้างหรือผิดตรงไหนต้องขออภัยนะครับ ผมใช้ทั้งหมดนั่นก็คือสองเทราไบต์นะครับ นี่ ผมบวกเรียบร้อยแล้ว คือสองยอดนี้นะครับ ผมเอาบวกเลยเนาะ รวมกลายเป็นหนึ่งวันก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของผมนะ อ่ะ เตรียมเข้ามา ก็คือผมจะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่แปดหนึ่งหก นะครับผม ก็เหลือแค่ศูนย์แค่สองตัวนะ ตอนแรกมันศูนย์สามตัวนะครับ อ่า ยอดตรงนี้นะครับ ผมไปรวมในค่ากราฟหรือว่าของ อันนี้นะครับ Network Chia นะครับ Chia Network นะครับ ณ วันที่ผมถ่ายนะครับ ณ วันที่ผมถ่ายนะ ไม่ไม่รวมตอนที่อัพคลิปนะ ก็คือวันที่ สามสิบ เดือนห้านะครับ พศหกสี่เนาะ เหรียญอยู่ที่เหรียญ Chia มีค่าเงินไทยก็คือ สองหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบหก บาทนะครับ แล้วผมก็เอายอดมาใส่ตรงนี้ นี่ นี่ ที่ผมคำนวณไว้เรียบร้อย เป็นเงิน ยี่สิบแปด บาทนะครับ สองเทราไบต์ตอนนี้ ณ ตอนนี้นะครับ ณ ตอนนี้ ณ ตอนที่ถ่ายคลิปนะครับ ก็คือ สองเทราไบต์ได้ ยี่สิบแปด บาทนะครับผม ยี่สิบแปด บาทจุดเจ็ดสิบแปด ผมคิดเป็นแค่ ยี่สิบแปด บาทนะครับ อ่า ผมใช้พอร์ตทั้งหมด แต่ว่าผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันเห็นยอดแค่นี้นะครับ ใช้ทั้งหมด ยี่สิบหก พอร์ตนะครับ นี่ ยี่สิบหก พอร์ต แต่ว่าตอนแรกอ่ะขึ้น สอง สองเทราไบต์จุดสามแปดนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันอยู่ๆมันก็ขึ้นยอดมันก็ลดลงมาเหลือแค่เนี้ย ผมก็ยังไม่เข้าใจนะ ผมก็ยังเป็นมือใหม่อยู่นะครับ แต่ว่าผมมีทั้งหมด ยี่สิบหก พอร์ตนะครับผม อ่า แต่ในเว็บไซต์อ่ะ เห็นแค่ อ่า เดี๋ยวนะ ขออภัย เห็นแค่ยี่ ยี่สิบสี่ พอร์ตเองครับผม เนี่ยดูออน ออนไลน์พอร์ตนะครับ เนี่ย เห็นแค่ยี่สิบสี่นะครับ ผมเห็น ผมมียี่สิบหก ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันเห็นไม่ครบ ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้หรือพี่ๆคนไหนรู้ ช่วยบอกผมด้วยนะครับผม อ่า ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ไม่มี อย่า อย่าดราม่ากันเลยนะ ผมก็ทำแบบผมรู้ๆบ้างไม่รู้บ้างเลยเนาะ ผมเอาเท่าที่ผมเข้าใจนะครับ แต่ว่าผมเห็นแค่ยี่สิบสี่พอร์ต แต่ผมมีอ่ะ ยี่สิบหก พอร์ตครับ แล้วอยู่ๆยอดที่สอง สองจุด สองจุดสามสิบแปดอ่ะ มันก็หายไปเหลืออยู่แค่ สองจุดศูนย์แปด เท่านั้นเองครับ อืม โอเค เดี๋ยวถ้ามันมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวผมมาบอกอีกทีนึงนะครับ แต่ว่าตอนที่ผมถ่ายณตอนนี้นะครับผม ยี่สิบหก พอร์ต แต่ว่าเห็นแค่ ยี่สิบสี่ ก็คือหรือว่าตอนนี้มันสองเทราไบต์นะครับ สองเทราไบต์อยู่ที่ ยี่สิบแปด บาทนะครับ ตอนที่ก่อนที่ผมเข้ามาเคยมีคลิปที่ดูว่าหนึ่งเทราไบต์ได้ตั้งหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ แต่นั้นก็เป็นค่ากราฟที่ค่าเงินของเหรียญที่ขึ้นอยู่ณวันนั้นนะครับ แต่ว่าณวันนี้นะครับผม ณวันนี้นะครับสองเทราไบต์เหลือแค่ ยี่สิบแปด บาทครับ นี่คือความจริงครับ ความจริงก็คือความจริงเนาะ อ่า เข้ามาช้าก็เริ่มลดลงเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ อ่ะ ขยับต่อหน้าต่อตาเห็นไหม สองหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบ บาทนะครับ และแปลงเป็นเงิน แปลงเป็นเงินให้ผมอยู่ที่ ยี่สิบแปด บาทจุด จุดเจ็ดสิบแปดนะครับผม ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตยังไงผมบอกอีกทีนึงแล้วกันนะครับ แต่ตอนนี้สองเทราไบต์นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบแปด บาทนะครับ นี่ ฮาร์ดดิสก์ผมมีอยู่สี่ลูกนะครับ แต่ตอนนี้ผมทำเต็มไปแค่หนึ่งลูกครับ เดี๋ยวคืนนี้ก็คือผมจะเริ่มเป็นฮาร์ดดิสก์ตัวที่สองแล้วนะครับ เพราะว่าตัวสามเทราไบต์ของผมนี่เต็มแล้ว ต่อไปจะเป็นตัวหนึ่งเทราไบต์ผมหาได้แค่นี้ครับ ผมมีงบแค่นี้ เดี๋ยวถ้าผมเริ่มมีรายได้เยอะๆ หรืออะไรเงี้ยผมอาจจะซื้อมาเพิ่มนะครับผม ผมฟาร์มทั้งสองฟาร์มนะครับผมทั้งการ์ดจอและฮาร์ดดิสก์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกัน อี พี ต่อไปครับสองเทราไบต์อยู่ที่ ยี่สิบแปด บาทนะครับ ณ ตอนนี้วันที่อ๋อยี่สิบห้า เดือนห้า พศหกสี่ นะครับ ณ วันนี้นะครับ ณ วันนี้ต้องย้ำนะครับ เหลือแค่ ยี่สิบแปด บาทแล้ว โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะครับ บ๊ายบาย ครับ end credit ตอนท้ายของผมเหมือนเดิมนะครับ เอ่อสองเทราไบต์นี่หรือว่ายังไงก็ถูกกว่าการ์ดจอนะครับ การ์ดจอของผมตัวข้างนอกเนาะ ตัว จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหก หนึ่งหก ไม่ใช่ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ สามกิกนะครับ ตัวนี้จะขุดได้ประมาณ สามสิบ บาทถึง สี่สิบ บาทต่อวันครับ แต่ราคาแค่ขนาดมือสองนะ ตอนนี้จะ เก้าพัน แล้วครับ มือหนึ่งไม่ต้องพูดถึง แต่เนี่ย เทราไบต์หนึ่งก็สี่เทราไบต์ห้าเทราไบต์อยู่แค่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเองครับ แต่ผมใช้แค่สามเทราไบต์สามเทราไบต์ผมซื้อมือสองมา ผมผมได้ในราคาตอนที่ก่อนมันจะดังก็คือผมได้ในสามเทราไบต์สามเทราไบต์มือสอง ผมได้มาในราคาแค่ หนึ่งพัน บาทครับ แต่ หนึ่งพัน บาทสามารถสร้างรายได้ให้ผมถึงวันละ ยี่สิบแปด บาท ถูกกว่าการ์ดจอ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แปดสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ โอเคครับ สวัสดีครับ กด Subscribe เลยนะ
ก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ กิ้งกิ้งบ๊ายบาย